หนูไม่สนใจ หนีก็หนีไป
ได้เวลาอ้วนกันแล้วนะครับ พอมะม่วงออกเนี่ยเราจะ ยังไม่สามารถทำข้าวเหนียวมะม่วงกินได้นะคะมะม่วงมันดิบอยู่ แต่ตอนนี้มะม่วงสุกแล้ว อันเนื่องมาจากหน้าร้อนปีนี้ที่มันร้อนเหลือเกิน ทำให้ ช้าไปหมด พอถึงตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะแล้วราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ด้วยอย่างมะม่วงลูกขนาดนี้ขายอยู่ที่กิโลละ100รูปีนะคะเท่ากับ40บาท เป็นพันธุ์ ที่หวานที่สุดแล้วที่เคยกินมา คือถือว่าดีที่สุดแล้วอะในอินเดียนะคะ หวานเจี๊ยบจ้าบหวานสนิท แล้วก็มากินกับข้าวเหนียวมูนราดน้ำกะทิแบบนี้ มาแล้วครับคนชิมขาประจำ คำใหญ่เหมือนเดิม ไม่เคยลด มะม่วงหวานไหม
หวาน หนูชอบ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูน
หวานอร่อยใช่ไหมล่ะ กินคำใหญ่อีกแล้ว โอ้ยลูกสาว
ไม่สนใจไม่สนใจ
โอ้เอาอร่อยอย่างเดียว น่าเกลียดก็ไม่สนใจใช่ป่ะ
ไม่สนใจ
ไม่สวย ตะกละ
หอมมะพร้าว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ข้าวเหนียวมะม่วง ภาษาอังกฤษพูดว่า mango sticky rice
เอาโห อ้าปากขนาดนี้ กินขนาดนี้เวลาไปเดทผู้ชายหนีนะลูก
มึงไม่สนใจ หนีก็หนีไป
เชื่อเขาเลยเขากินคนเดียวหมดนะคะ เราอย่ารอดูจนหมดเลยเนาะ เราไปก่อนดีกว่า ทนดูไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย